สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ และบ้านทีมจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้อยู่ในโครงการ บีลีฟโฮม อัลลายด์ ค่ะ โครงการตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนี่เองนะคะ ซึ่งมีสถานที่ใกล้เคียงค่ะ ได้แก่ เทสโก้โลตัสบ่อวิน โรงเรียนบ้านบ่อวินค่ะ ตลาดเขาอุไล และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลและอมตะเมดิคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เรียกว่ารายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบครัน อยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมในการไปทำงานสะดวกสบายด้วยนะคะ ตัวโครงการเองค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะไว้บริการลูกบ้านครบครันเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง สวนสาธารณะ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น และก็ยังมีสนามออกกำลังกายอเนกประสงค์ด้วยล่ะค่ะ ก่อนเข้าโครงการนะคะเขามีระบบดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวด โดยเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาชมกันเลย มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบ้านเลขที่ หนึ่งหกทับสองแปด ซึ่งบ้านที่ยิ้มพามาชมในวันนี้เป็นบ้านแฝดหลังมุมค่ะ คุณผู้ชมจะได้พื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านกว้างขวางเลยทีเดียว สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คัน และยังมีมุมอเนกประสงค์ค่ะ ใช้เป็นมุมซักล้างตากผ้า หรือว่าตั้งโต๊ะสนามรับแขกก็ได้ค่ะ ด้านในของตัวบ้านเองนะคะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ กับเนื้อที่ สี่สิบหกจุดแปด ตารางวา จะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามมาชมกันเลยค่ะ เดินเข้ามาบริเวณด้านในค่ะ จะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง บ้านหลังนี้มีเพดานสูงนะคะ เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ลมพัดผ่านได้ดี ระบายอากาศแล้วก็ประหยัดไฟเลยล่ะค่ะ เข้ามาในตัวบ้านบริเวณห้องโถงค่ะ สามารถใช้เป็นห้องรับแขกแล้วก็มุมนั่งเล่นได้นะคะ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ เปิดรับลมธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ถัดมาบริเวณกลางบ้านค่ะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมใช้เป็นพื้นที่ในการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ สามารถตั้งโต๊ะขนาด สี่ถึงหก ท่าน และยังมีแอเรียให้เดินแบบสบายๆ และความพิเศษนั้นก็คือมีประตูกระจกบานใหญ่ค่ะ สามารถที่จะเปิดออกไปด้านนอกเพื่อชมวิวสวยๆได้ด้วยล่ะค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำแรกนะคะจะเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ บริเวณถัดมานะคะกับพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยมีการต่อเติมพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ในการประกอบอาหารครัวไทยได้แบบเต็มรูปแบบ หรือจะใช้เป็นมุมซักล้างตากผ้าก็ได้ค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็เดินชมวิวสวยๆด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมาชมกันที่ห้องนอนแรกค่ะ เป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งห้องนี้นะคะมีขนาดกว้างพอสมควรค่ะและสามารถวางเตียง หก ฟุต King Size และก็เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้ง และความพิเศษของ Master Bedroom นั่นก็คือมีห้องน้ำในตัว พร้อมสุขภัณฑ์ใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้ครบครันเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้ง หรือใครเนี่ยจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับโต๊ะทำงานหรือว่างานอดิเรกเข้ามาก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดชมนะคะบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน บีลีฟโฮม อัลลายด์ เริ่มต้นที่หน้าโลตัสบ่อวิน ขับตรงไป สามจุดแปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยอัลลายด์ ขับต่อไปอีก แปดร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับบ้านสวยหลังนี้ในโครงการ บีลีฟโฮม อัลลายด์ ค่ะ ถูกใจนะคะอยากเป็นเจ้าของหรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม พร้อมกับนัดชมสถานที่จริง ติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ผ่านทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่คุณสามารถที่จะเข้าชมนะคะทรัพย์สวยทำเลดีค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ แอปพลิเคชันที่เราได้รวบรวมทรัพย์นะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ที่ดินเปล่า ไว้กว่า สองพัน รายการ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับใน อี พี หน้ายิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวยทำเลดีที่ไหนกันต่อ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ